ไอตัวหลังอ่ะมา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 ที่รัก
ไอตัวหลังมันจะโกรธละ หนูไม่ได้ลูก
อยากได้ของเหรอ
เอาอะไร
ไลฟ์สดมาห้วยขวางเลยนะคะนี่
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูรีบบึ่งรถมาเลยนะพอหนูเห็นพี่โบกับพี่ฝนน่ะ
ก็ต้องให้เขาแล้วป่ะ
หนูได้ยินอะไรวับวับลื่นๆวับวับลื่นๆอะไรสไลเดอร์เมื่อกี้
โหดมาก
ไม่อันงั้นเธอต้อง test คุยภาษาอังกฤษกับเขาหน่อยได้ไหมแบบว่า
ได้
Are you sit here? You sit here.
เอาถ้าเกิดคุย
Yes, okay, thank you คุณเตกี้
ต้องลอง test คุยภาษาอังกฤษกับเขาหน่อยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมดีกว่าเพราะ
ค่ะ
Yeah.
ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวไป
อุ้ยแต่
อ้าว
ว่าไปผมเนาะอุ้ย
แตกไหมล่ะ
ผม
ไม่เป็นไร
รอก่อนรอก่อนรอเลย
รอก่อนรอก่อนอ่ะคุยกับเขาเป็นเกี่ยวกับเรื่องสภาพเส้นผมเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับผมไป
โอเคค่ะ อ๋อ หนูต้องถาม
ถามสิ
หนูเขินอะ
You question, I answer.
อ่ะอยู่พูดภาษาอังกฤษไปมา
โอเค
Yes.
Today I will ปรึกษา you know ปรึกษา
Yeah. เขาอุ้ยคำเขาเข้าใจง่ายดีเนาะ
ใช่ค่ะ เป็น
เออ easy easy listening
มัน easy easy
หนูต้องบอกก่อนค่ะว่าหนูเป็นอังกฤษสำเนียง Southern
เอากระบาดเดียวกันอยู่เด Southern อะ
No, Southern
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 อ๋อใต้
ใต้
ใช่
เอา
นี่
อ๋อเรา South North
เออ North
เอ๊ะ
คือเส้นผมหนูนะคะ
เออซังแมมเถอะ
วันนี้นะมันแบบนี้มันดูแบบขรุขระ
East East
กูขาดเหรอลูกสาว
ถูกต้องค่ะ
เอางี้เอางี้
ใช่ไหมคะ
อีสลูกลัง
ถ้าเกิดสมมุติว่าผมยุ่งภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรสองคนกดแล้วตอบ
ลูก
am ยุ่ง
ผมยุ่ง
am ยุ่ง
No อยู่ต้องบอกว่า hair busy
อ๋อ hair busy ก็ผมยุ่ง am ยุ่ง
ผมยุ่ง My hair busy
อ๋อ
ผมยุ่ง
ผมฉัน ยุ่ง
my hair busy
โอเค ผมยุ่งคือ hair busy อ่ะโอเค
Yes, hair busy ผมยุ่ง Yes.
ผมยุ่ง hair busy กูไม่เคยเรียนเลยโอเคอ่ะ
เออ
am ไง am busy
อ๋อโอเคอ่ะผมแบบผมมัน
เออ ผมมัน oily hair
เฮ้ยอันนี้ถูก
her ร้อย
เฮอร้อยคืออย่างลูก
ฮะ
her ผู้ชายคนนั้นผมร้อยแต่ว่ามัน
อ๋อ อ้าวเฮอ
her ร้อยค่ะ
เฮอร้อย
ร้อย
yes ถูก
โอ
เออ้
ต้องค่ะพี่โบ
เฮอร้อย
ภาษาอังกฤษแบบด้านภูมิภาค
เออ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้
เราเป็นทูตวัฒนธรรมเหมือนกัน
ผมมีรังแค
ผมมีรังแคhair nest take care
Hair net take care hair net
nest take care nest แปลว่ารัง
รักรัง take care care
care care คืออะไร care คือ take care yes
take care ไม่ใช่เหรอคะ
ผิดค่ะ
ยังไงคะลูก
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
Hair is bird รัง home bird
อ๋อ
yeah bird แปลว่า
นก
นกลัง
นก แล้วบ้านนกล่ะ home น่ะ
อมนะอ๋อ
เป็นรัง yes and is home bird
โห
ไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะอันนี้คือแบบใหม่มากเลย
โคตรลึกเลยอะ
ผมยาวมาก
ภาษาอังกฤษเชิงลึกฮะ
ผมยาวมาก
My hair very long
เอ้ยอันนี้ถูกอันนี้ถูก
ยายพี่ถูกไหมพี่ถูกไหม
ผิดค่ะ
อะไรอ่ะ
Wrong เหรอคะ Oh my god, not correct, not correct.
ผิดค่ะ ถ้ารองมันออกเสียงสั้นเกิน
ยังไง
ถ้ามันยาวมากก็ hair รองน่ะยาวไหม
ลอง
พี่โบต้องลอง
ขอเป็น high note เลย high note เลยคุณโบ
หนึ่งสองสาม hair
โคตรจะเลิศอ่ะเอออันเนี้ยอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมแบบผมสั้นผมสั้นอันนี้เราแคร์ละผมสั้นอ่ะผมสั้น
ผมสั้น
เออผมสั้นเรียกว่าอะไร
อย่าให้ผิดหวังนะครับไม่เราก่อนเลยนะเนี่ย
อย่าให้ผิดหวังนะ ผมสั้น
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 น่าจะสักประมาณ43ป่ะพี่
คนละอัน
เป็น43เป็นอะไรล่ะคะเนี่ย
ไม่คืออะไร
สั้นมาก43มาลูกน้อยมาก
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมสั้น short
ผมสั้น short hair เออ correct
เอ อ ผม
แมวเห
ไหมคะ correct
สั้น
รอคะ
ไหมคะ
เออ
แมวเหรอคะ British Shorthair
อันนั้น British short hair โว้ย
ผมลื่นผมลื่นผมลื่นอ่ะ
พอ ผมรื่นเหรอคะ
เออผมลื่นอ่ะ
เอาเพิ่งพูดไปเลย hair slider
แล้วมีอะไรอีกมีสไลเดอร์แล้วมีอะไรอีก
ถูกอันนี้ถูก
ลื่นเหรอคะ
ลื่นอะไร
ลื่นปื๊ด
ไม่สระอะไร
สระอะไร
สระอะไร
สระแก้วเหรอ
ไม่ใช่
อร่อยเลย
สระอะไร slipper
สระอะไร เออคล้ายๆ
slip
ซิงสลิปก็ได้สไลด์สลิปสไลด์เออสลิปสไลด์อะไรว่าไป smooth
จริงเหรอ slip คือผมอ๋อ อ๋อ smooth smooth
เออแล้วมีอะไรสระอะไรอีก
สระผมหน่อยนะมึงอะ เหม็นแล้ว
แปลก
ว่าเริ่มเหม็นแล้ว
ไม่ได้ใช้รีจอยอ่ะให้น้อง thank you มากค่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วเธอให้เขาอันเดียวเหรอ
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งผมจะพากันไปซื้อเพราะเขามีขายที่ไหนบ้างคะคุณพี่
อ๋อ
มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีห้างสินค้าชั้นนำก็มีต้องไปซื้อเดี๋ยวพี่พาไปซื้อเดี๋ยว
อ่า อ่าอ่า
โอ
พาไปซื้อ
อ่ะขอเปิดว่าผมลื่นหน่อย
เคค่ะ นี่เปิดวาร์ปผมตรงนะคะเพราะว่านี่บอกเลยนะคะว่าตั้งใจมาจากห้วยขวางเพราะอะไรผมเราสาวพี่ติ๊ก short hair
จริง
เราต้องใช้นะคะผมเสียเนาะเราต้องใช้นะคะรีจอย 3 in 1 ค่ะเพราะอะไร ผมมันจะได้ตรงเสมอพี่โบ
เออ พี่ว่าอันเนี้ยหนูเอารีจอยไปสระอาจจะดีขึ้น
อันนี้ในส่วนของอาจจะต้องแช่
อ่ะเออแต่จริง
เออ
น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่า
ไม่เอาจริงๆจริงๆ
จริงๆเวลาบางคนใช้ต่อ hair ผม hair อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ไหนพี่บอกตรงไหนดิ
เออ จริง มึงให้กูทำหลายอย่างมากอันนี้แบบไม่ได้ใช้
เฮ้ย
ฟังนะ
ทรงนี้ก็เข้านะ
นี่
ฟังนะ before ยังไม่ได้ใช้รีจอย
พอใช้ปั๊บ
ปึ๊บ
ปึ้ง
อาจจะเป็นการมายากล หนูขอคืนค่ะเดี๋ยวไปคนไปตรงนี้หนูกลับก่อนนะคะที่ค่ะหนูได้ของ
ขอบคุณนะลูก
แล้วเมื่อกี้เนี่ยพอกูใส่วิกแล้วหน้าผมสวยมาก เหมือนเลยอะ
ผมทรงนี้เข้ากับน้ามากเลย
ไปเปิด
หน้ามากเลยอะ
ลูก
ก่อนนะคะพี่
โอเคโอเค thank you
ได้เลยลูกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเออได้แล้ว
เอ
โอ้
อ